ข่าวดีสุดๆสำหรับนายจ้างและพี่น้องแรงงานลาวที่ต้องการเปลี่ยนวีซ่าท่องเที่ยวเป็นวีซ่าทำงาน บริการ MOU-Return ราคาใหม่ถูกกว่าเดิม ปรับลดราคาให้ท่านแล้วเหลือเพียงคนละ 9,900 บาทเท่านั้น จากราคาเดิมนะครับ 11,000 บาท ไม่ขายราคานี้แล้วครับ ในสถานการณ์แบบนี้บริษัทเราปรับลดราคาเพื่อช่วยเหลือพี่น้องแรงงานเหลือเพียงคนละ 9,900 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ถูกจริงๆนะครับ บริษัทเราไม่เอากำไรเยอะครับ ท่านสามารถไปต่อได้นายจ้างแรงงานสามารถไปต่อได้ บริษัทเราไปต่อได้ เราก็พร้อมที่จะเดินเคียงข้างท่าน เป็นเพื่อนคู่คิดเรื่องแรงงานให้กับท่านต่อไปนะครับ บริการของเราครบจบในที่เดียวนะครับ ลดราคาแต่ไม่ได้ลดคุณภาพ มั่นใจได้เลยครับว่าท่านจะได้รับใบอนุญาตทำงานเป็นระยะเวลา 2 ปี วีซ่าอนุญาตให้อยู่ในประเทศไทยเพื่อทำงาน 2 ปี ราคานี้รวมค่าตรวจสุขภาพและซื้อประกันสุขภาพให้แล้ว และยังรวมในเรื่องของค่ารถเดินทางไปที่เวียงจันทน์กลับมาที่กรุงเทพนะครับ เดินทางระยะเวลาเพียง 1 วัน 1 คืนก็สามารถที่จะกลับเข้ามาทำงานในประเทศไทยได้เป็นระยะเวลา 2 ปี ราคานี้รวมไว้ให้ทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม หากจะมีเพิ่มเติมนิดหนึ่งก็ในเรื่องของภาษี 7% ซึ่งเราต้องดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมาย เมื่อท่านชำระเงินกับทางบริษัทของเรานะครับ เราจะมีใบเสร็จรับเงินออกให้ สามารถใช้อ้างอิงทางข้อกฎหมายได้ รวมถึงจะออกใบกำกับภาษีที่ถูกต้องตามกฎหมายให้ท่านด้วยนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนนะครับ ราคานี้คุ้มค่าถูกที่สุดแล้ว อย่ารอช้าติดต่อสอบถามหรือรับคำปรึกษาได้ฟรี โทร 061 956 4444